คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีกันด้วยนะคะกลับมาอีกแล้วนะคะกับมูเตรวยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกเนาะทุกคนเนาะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะให้เราหรือเปล่าเนาะทุกคนเราไม่ได้เล่นเกมนี้คือแบบ นานพอสมควรเหมือนกันนะทุกคนวันนี้พกทุนมาสามร้อยบาทกันเลยจ้ะ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยละกันเนาะทุกคนเราเริ่มเบ็ดที่เบาๆกันก่อนละกัน ยี่สิบละกันค่ะทุกคนไปกันเลย จะได้รู้เนาะทุกคนว่าเขาจะให้หรือไม่ให้นะเบ็ดยี่สิบถ้าไม่ได้ก็ค่อยเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า อย่าเงียบนะ ขอลงแบบจุกๆเลย ขอแบบจุกๆเน้นๆจ้า แบบนี้ไม่เอาแม่ เดี๋ยวนะทำไมเงินเหลือร้อยสี่สิบแล้ววะ ไอ้เหี้ยหรือว่าไม่ได้วะอุ้ยขอโทษค่ะทุกคน โอ้มันไม่ได้จริงๆนะเนี่ย หรือเราต้องซื้อฟิวเจอร์ ไม่ซื้อทุกคนเราจะไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะสิ เอาสิมันเริ่มมาแล้วทุกคนมันเริ่มกลับมาแล้วจ้ะคูณหก อีกหนึ่งตัวเท่านั้นทุกคน โอ้โหไม่ได้ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ไม่ได้อีกแล้ว มาแล้วเปล่า ลุ้นยิ่งกว่า ลุ้นยิ่งกว่า เป็นไงล่ะมาจนได้เว้ยเฮ้ย ไปแปดหมุนเลยทุกคนการหมุนฟรีแปดหมุนเลยนะทุกคนนะ ดูดิฟรีเกมเขาจะให้อะไรเราบ้าง เออเอาดิเพิ่มเพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่ง scatter ลงก็คือเพิ่มหนึ่งนะทุกคนนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะทุกคน อ่ะ ถือว่ายังลงน้อยอยู่นะ ลงน้อยเลยแหละ จะถึงพันไหมทุกคนว่า สอง free game สุดท้ายจ้ะ สอง free game สุดท้าย มาหรือเปล่า มันไม่มาจริงๆนะทุกคนเข้ายากมากอะ หรือว่าเรา bet น้อยวะ เกี่ยวเนาะ bet น้อยก็น่าจะเกี่ยวแหละแล้วว่า ไม่ได้แล้วทุกคนรอบนี้เอาไปไม่กี่บาทเลยนะ ไม่ถึงพันทุกคนเอาไปแค่สามร้อยสองบาท ก็ผิดหวังนิดหน่อยไม่เป็นไรทุกคนเรายังเพิ่งเริ่มเล่นเราต้องไปกันเรื่อยๆ ไปไปไป เพิ่มเบ็ดสักนิดเผื่อมันจะได้เนาะ ถ้าได้ก็ชื่นใจนะทุกคน ตอนนี้เอาทุนกลับมาแค่สองร้อยเองทุกคน ไปสิโอ้ย อย่านะ เออมันลงแบบนี้ดิ เออแบบนี้อ่ะเป็นไง มันเริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาแล้วจ้ะ ถ้ามาแบบนี้ก็สวยดี scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นจะเข้า free game มา ไม่มาเว้ย มาหรือเปล่า อือหือเสียดายนะทุกคน ไม่เป็นไรเอาก้อนโตไปแล้วกันก้อนโตก้อนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันเลยนะทุกคนนะ ถือว่าจุกเลยแหละถือว่า เข้า super mega กันเลยทุกคนโอ้โห ห้า ไม่ใช่ห้านะทุกคนสามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเห็นเลขห้าก็จะพูดก่อนแล้วจ้ะแม่ ไป หนึ่งร้อยเลยละกันรอบนี้มันขึ้นมาเยอะนะทุกคน เอาสิ ถ้ารอบนี้ได้ถือว่า ปังสุดเลยนะเอาดีๆ เชื่อมันต้องปัง เกมนี้เล่นกี่ครั้งก็ไม่เคยไม่ปังนะ แต่ว่าอาจจะได้น้อยนะทุกคน ไม่เคยไม่ได้แต่ว่าอาจจะได้น้อยเนาะ เอาสิ อือหือคูณสี่ ตัวคูณก็ลงดีนะทุกคน ตัวคูณเขาลงดีมากๆเลยนะ scatter มาจ้ะเข้า free game ไปเลยแม่ แปดหมุนจ้ะทุกคนไป รับก้อนโตก่อนละกันเนาะ เอาเป็น สองพันสามร้อยยี่สิบ บาทค่ะทุกคน สองพันสามร้อยยี่สิบ บาท เออ ไป ไปลุ้นฟรีเกมกันต่อทุกคน รอบนี้สิบหมุนกันเลยทุกคน อ่ะ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ยังไง มันยังไงไซ อืม อย่างเงียบนะ ไม่คิดจะลงกันมาเลยเหรอ โอ้โห มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว มันมาแล้วจ้า เอาสิ อื้อหือ คูณสิบสองแล้วนะทุกคน คูณสิบสองแบบนี้ก็สวยครับ มา มา แบบนี้ก็สวยครับทุกคน เอาสิ แบบนี้ก็สวยเลยแม่ อื้อหือ ดอกนี้จุกจริงทุกคน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยสวยๆไปเลย อ่ะ ไปสามฟรีเกมทุกคน เรามาลุ้นกันต่อว่าสามฟรีเกมนี้เขาจะให้อะไรมั่งนะ โอ้โห เสียดาย ลงลง สองฟรีเกมสุดท้ายแล้ว อย่างเงียบนะ ขอหลักหมื่นสักทีเถอะ สิบเจ็ดพันเท่านั้นจะขึ้นสองหมื่นแล้ว ไปไปกันต่อ อือหือ ไม่ได้ตัวคูณเยอะก็ถือว่าได้น้อยมากเลยทุกคน อ่ะ ไป โอ้โห ยังได้นะ ฟรีเกมสุดท้าย ฟรีเกมสุดท้ายก็ยังลุ้น เอาเร็ว ไป รอบนี้ต้องได้แหละวะ หนักๆ โอ้โห ไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรอ่ะทุกคน ไปดูรางวัลรวมพร้อมๆกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทกันเลย เลขกลมๆสวยๆเลย อ่ะ เราจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดีทุกคน พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เราไปถอนเงินกันดีกว่า ไงก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ